เงินเยียวยายังสมัครได้ไหม เพิ่งผูกพร้อมเพย์จะได้รับเงินวันไหน วันนี้จะรวมทุกคำถามที่ท่านสงสัยมาตอบในคลิปนี้ ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยของหลายๆท่าน ที่ได้สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์เกี่ยวกับการเยียวยาคนที่ทำงานในสถานบันเทิง ซึ่งมีหลากหลายคำถาม เช่นตอนนี้ยังลงทะเบียนได้ไหม เพิ่งผูกพร้อมเพย์เงินจะเข้าบัญชีตอนไหน แล้วคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินต้องทำยังไง และถ้าเข้าไปเช็คแล้วไม่พบข้อมูลจะต้องทำยังไงต่อ วันนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถามไปทีละข้อ เริ่มจากคำถามแรกเกี่ยวกับการลงทะเบียนค่ะ ว่าในตอนนี้วันที่ 16 มกราคม 65 ยังสามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาได้ไหม จะขอแยกแบบนี้ค่ะ กรณีที่ 1 สำหรับรายเก่าสำหรับคนที่มีมาตรา 40 อยู่แล้วก่อนวันที่ 8 ธันวาคม 64 ในตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ให้สมาคมหรือสมาพันธ์รับรอง ว่าท่านทำงานในสถานบันเทิงจริง จะหมดเขตให้ทางสมาคมและสมาพันธ์รับรองในวันที่ 14 มกราคม 65 แล้วค่ะกรณีที่ 2 คนที่เป็นรายใหม่ที่เพิ่งสมัครมาตรา 40 ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 64 เป็นต้นไป ถ้าท่านสมัครและจ่ายเงินแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้สมาคมหรือสมาพันธ์รับรองให้ ให้ท่านรีบกรอกแบบฟอร์มตามลิงก์ที่อ้อยใส่ไว้ให้ แล้วส่งให้สมาคมหรือสมาพันธ์รับรอง ภายในวันที่ 28 มกราคม 65 และในกรณีที่ 3 ถ้าท่านยังไม่ได้สมัครมาตรา 40 เพื่อขอรับเงินเยียวยา ท่านจะสมัครไม่ทันแล้วค่ะเพราะหมดเขตให้สมัครในวันที่ 14 มกราคม 65 ต่อมาเป็นคำถามเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยาค่ะ ว่าได้รับสิทธิ์แล้วแต่เพิ่งผูกพร้อมเพย์เงินจะเข้าบัญชีตอนไหนสำหรับคนที่เพิ่งผูกพร้อมเพย์เช่นประกันสังคมโอนเงินในรอบที่ 3 ในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ท่านเพิ่งผูกพร้อมเพย์ในวันที่ 14 มกราคม หรือหลังวันที่ 14 มกราคม ในกรณีนี้อ้อยได้โทรสอบถามกับประกันสังคม เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้ท่านเข้าไปเช็คยอดเงินในบัญชีทุกๆสัปดาห์ค่ะ ระบบจะมีการโอนซ้ำ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสหรือวันศุกร์ ดังนั้นถ้าท่านได้รับสิทธิ์แล้ว และเพิ่งผูกพร้อมเพย์ให้ท่านเข้าไปเช็คยอดเงินในบัญชีทุกๆสัปดาห์ค่ะ ถ้าสัปดาห์นี้ยังไม่ได้ให้เช็คอีกทีในสัปดาห์ต่อไปและคำถามข้อที่ 3 คือได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงิน ท่านจะต้องทำยังไง ถ้าท่านเจอปัญหานี้อันดับแรกเลย ให้ท่านเช็คบัญชีของท่านว่าได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้หรือไม่ เพราะส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้รับเงิน จะเกิดจากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ค่ะ ต่อมาคือบัญชีถูกปิดเพราะไม่มีความเคลื่อนไหวเกิน 1 ปี แต่ท่านอาจจะไม่ทราบ ถ้าท่านยังไม่ได้รับเงินตามวันที่ประกันสังคมได้แจ้งไว้ น่าจะมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะให้ท่านโทรสอบถามกับธนาคารว่าบัญชีนี้ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน หรือผูกไว้กับเบอร์มือถือ สามารถรับเงินได้ไหม บัญชีมีปัญหาหรือเปล่า และในกรณีนี้ทางประกันสังคมจะไม่สามารถเช็คสาเหตุที่ทำให้ท่านไม่ได้รับเงิน ท่านจะต้องติดต่อกับธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ไว้ และเมื่อทราบถึงสาเหตุและแก้ไขแล้ว ให้ท่านเข้าไปเช็คบัญชีทุกๆสัปดาห์ ซึ่งจะมีการโอนเงินวันสุดท้ายในวันที่ 31 มีนาคม 65 ค่ะ และคำถามข้อสุดท้าย ท่านเข้าไปเช็คแล้วระบบแจ้งว่าไม่พบข้อมูลของท่านในรอบการโอนเงินงวดที่ 3 ท่านจะต้องทำยังไงต่อ ถ้าระบบแจ้งแบบนี้ ให้ลองนึกย้อนไปว่าเราสมัครและจ่ายเงินในมาตรา 40 วันไหน และให้สมาคมหรือสมาพันธ์รับรองในวันไหน เช่นถ้าท่านเพิ่งสมัครและจ่ายเงินวันที่ 8 มกราคม 65 และให้สมาคมหรือสมาพันธ์รับรองในวันเดียวกัน คือวันที่ 8 ข้อมูลการสมัครและจ่ายเงินในมาตรา 40 ยังไม่เข้าระบบประกันสังคม ซึ่งหลังจากจ่ายเงินแล้วต้องใช้เวลา 3-5 วัน เงินถึงจะเข้าระบบ และท่านจะมีสถานะเป็นผู้ประกันตนค่ะ และล่าสุดประกันสังคมอัปเดตข้อมูลในวันที่ 10 มกราคม 65 ท่านยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในรอบนี้ เพราะเงินยังไม่เข้าระบบ ดังนั้นท่านก็อย่าเพิ่งตกใจค่ะ สิ่งที่ท่านต้องทำคือ รอให้ประกันสังคมอัปเดตข้อมูลอีกครั้ง แล้วค่อยเข้าไปเช็คสิทธิ์ ตอนนี้ลองนั่งนึกดูก่อนว่าเราสมัครและจ่ายเงิน และให้สมาคมหรือสมาพันธ์รับรองวันไหน และนี่ก็เป็นคำถามต่างๆ ที่ท่านสงสัยเกี่ยวกับการเยียวยาคนทำงานในสถานบันเทิงค่ะ ซึ่งน่าจะตอบได้ครบทุกคำถามแล้ว แต่ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ